เลขเด่นดาวดี สิบสอง ราศีประจำวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก พร้อมสื่อนำโชค สีนำโชค และเคล็ดลับเสริมดวงเฮงครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ The Magic Coach Channel นะครับ อยู่กับผมอาจารย์แมนพลังเลข หรือว่าหมอแมนนั่นเองนะครับ เราก็พบกันเป็นประจำนะครับ กับเลขเด่นดาวดี สิบสอง ราศี <laughs> ในงวดนี้นะครับ ในคลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก นั่นเอง เดือนแห่งความรัก <laughs> นะครับ เดือนแห่งความรักนะครับ ก็ คลิปนี้ออกน่าจะเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนพอดีนะครับจริงๆก็ต้องขออวยพรก่อนนะครับว่าให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามช่อง The Magic Code หมอแมนพลังเลขเนี่ยนะครับในตรุษจีนนี้นะครับก็ถือเป็นปีใหม่จีนเนี่ยก็ขอให้ทุกท่านนั้นมีความสุขนะครับสุขภาพพลานามัยนั้นแข็งแรงสมบูรณ์ มีเงินมีทองใช้มีความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับมีความเฮงรับตรุษจีนนะตลอดปีและตลอดไปเลยนะครับ สาธุ <laughs> นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลไหนจะไทยจีนฝรั่งมังค่านะครับก็จะต้องลงท้ายด้วยสาธุก็แล้วกันนะตาม สไตล์ของคนไทย <laughs> นะครับก็หวังนะฮะอย่างยิ่งนะฮะว่าจะให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ประสบพบเจอนะครับแต่สิ่งที่ดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตนะครับ แล้วก็เช่นเคยครับนะเราดูกันเรื่องของตัวเลขนะครับนะก่อนอื่นก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับใครที่ท่านที่ยังไม่เคยกดติดตามนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูกันที่รอบที่แล้วเนี่ย เลขราศีต้องบอกว่า เลขราศีเนี่ยเป็นไม้มาสอง สองงวดแล้วนะ <laughs> นะครับเลขราศีใครที่ตามเลขราศีกันอยู่อาจจะแบบรู้สึกว่าโอ้โหทำไมมันแหมหลุดมาสองงวดแล้วนะครับรอบที่แล้วไปเข้าเลขวันเกิดก็คือเลขคนเกิดวันอาทิตย์นะอ่าเลขหนึ่งเก้านะครับแล้วก็ไปเข้าเลขปิงปองนะซึ่งปิงปองหมอแมนจะจับให้สำหรับสมาชิกรายเดือน YouTube นะครับแล้วก็สมาชิกกลุ่ม ไลน์นะฮะเลขเด่นประจำวันก็จะมีสองช่องทางที่จะได้รับเลขปิงปองนะครับอ่าคราวนี้ก็ปิงปองเนี่ยจับไปเจ็ด แปดเอ่อสี่ แปด เจ็ดนะจับได้สี่ แปด เจ็ดปรากฏว่าโอ้มาตรงกับอ่าสองตัวอ่าสลากกินแบ่งรัฐบาลก็คือสองตัวล่างก็คือสี่ เจ็ดนะครับ เอ่อเขาเรียกว่ารางวัลเลขท้ายสองตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับโอ้โหวันนั้นมือแม่นเหลือเกิน <laughs> แล้วก็เอ่อเลขทูปเนี่ยจุดได้เจ็ด เก้า เจ็ดนะฮะบางคนไปมองว่าเจ็ด เก้า หนึ่ง ถูกซะอีกนะ <laughs> นะครับแต่ก็เจ็ดเนี่ยแผลงเป็นหนึ่งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของเลขดาวเด่นก็เข้าสามตัวหน้าแล้วก็สามตัวท้ายนะเลขดาวเด่นนะครับสามตัวหน้ากับสามตัวท้ายนะรู้สึกจะเป็นอ่าอะไรนะสาม แปด เก้ากับอะไรนะ เก้า สี่ แปดอะไรเนี่ยแหละเออแปด เก้า สี่อะไรสักอย่างเนี่ยเออเลขวนๆอยู่เงี้ยนะครับเออจำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> นะครับ อ่ะคราวนี้เรามาดูกันนะครับว่า สิบสอง ราศีนะครับจะมีเลขอะไรบ้างนะครับเช่นเคยนะครับอ่าปิงปอง ก็เป็นการจับระดับขั้นเอ่อเขาเรียกลำดับขั้นขึ้นมาว่าจะพูดถึงราศีไหนก่อนนะครับอ่ะมาเร็วเคลมเร็วนะครับราศีแรกหมายเลข หมายเลขห้านะครับหมายเลขห้าก็ได้แก่ราศีและลัคนาราศีกันนะครับ อ่าชาวราศีกันราศีกันเองเนี่ยสื่อนำโชคลาภนะครับให้พิจารณาจากยวดยานพาหนะที่ชำรุดเสียหายนะครับใครซ่อมรถช่วงนี้ใครยางแตกยางรั่วช่วงนี้ใครเอารถเข้าไปเข้าอู่เข้าศูนย์เข้าศูนย์บริการเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องลองซื้อเลขรถดูนะครับแล้วรวมถึงบ้านด้วยนะครับก็บ้านที่ชำรุดเสียหายนะครับหรือว่าบ้านที่รีโนเวทต่อเติมซ่อมแซม นะครับคราวที่แล้วเนี่ยถามว่าเลขบ้านเลขรถหมอแมนมาไหมมันมาสามตัวท้ายนะเออมาเลขท้ายสามตัวนะเออก็คือไอ้ไอ้แปดสี่เก้า เก้าสี่แปดอะไรเนี่ยเดี๋ยวเปิดดูด้วยความแน่ใจสิจำเลขไม่ค่อยได้นะฮะเออ เป็นรางวัลเลขท้ายสามตัวนะ อ่ารางวัลเลขท้ายสามตัวนะครับ เลขท้ายสามตัว สลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับ เออนี่ไง มาแปดสี่เก้าอ่าแปดสี่เก้านะครับเพราะว่าเลขทะเบียนรถคันหนึ่งของหมอแม่เนี่ยก็คืออ่าเก้าจุดจุดอ่าแล้วก็แปดห้า เอ่อเจ็ดห้าสี่แปด <laughs> อย่าลืมนะเออนะครับเจ็ดห้าสี่แปดนะครับเห็นไหมมีแปดมีสี่มีเก้า นะครับเลขรถเนี่ยก็มาแต่เขาหนีไปเป็นเลขท้ายสามตัวเออนะครับเอาให้ได้สิเออแล้วก็ บ้านเลขที่ของคุณแม่เนี่ย นะครับ เก้าสิบห้าทับสี่ห้าหก อ่าปรากฏว่าก็มาเลขท้ายสามตัวห้าหกสี่ นะเพราะว่าราศีกันคราวที่แล้วเนี่ยที่หมอแมนทายไว้ก็คือว่าจะได้เลขจากยวดยานพาหนะนะครับบ้านที่อยู่อาศัยหรือแม้กระทั่งโชคจากผู้ใหญ่ผู้หญิงนะครับไปออกเลขที่บ้านคุณแม่ฮะคิดดูฮะ เก้าห้าทับสี่ห้าหกนะครับ เลขเนี่ยห้าหกสี่นะสามตัวท้ายนะครับแล้วก็ เอ่อเห็นมี เอฟ ซี มีลูกศิษย์นะครับที่ เอ่อพอดีรถเขาเกิดอุบัติเหตุถูกชนนะครับเลขทะเบียนเนี่ยฮะสามตัวท้ายนะครับ สี่ห้าหก เอ่อหรือสี่หกห้าเนี่ยจำไม่ได้นะแต่กลับเนี่ยเลขท้ายสามตัวมันออกห้าหกสี่ไหมอ่านี่ก็เป็นเคสที่นำมาเล่าสู่กันฟังสำหรับราศีกันนะอ่าคราวนี้ก็ยังอยู่ที่ยวดยานพาหนะที่ชำรุดเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เลขบ้านนะครับที่เด่นๆนะครับเคล็ดลับเสริมดวงนะเน้นทำเรื่องของสังฆทานยาแล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับยารักษาโรคอ่าโรงพยาบาลสงฆ์นะครับทำบุญโรงพยาบาลนะครับ เลขนำโชคครับสามหมายเลขครับราศีกันได้แก่ ห้าสี่สองนะฮะ ห้าสี่สองครับสีนำโชคเน้นสีเหลืองสีเขียวแล้วก็สีขาวนะครับ ต่อมาครับหมายเลขสิบครับหมายเลขสิบได้แก่ราศีและลัคนาราศีกุมนะครับราศีกุมลัคนาราศีกุมครับสื่อนำโชคเลขบ้านเลขรถซื้อได้เลขที่เกี่ยวกับบุตรบริวารแต่เน้นว่าอาจจะเป็นบุตรบริวารที่เจ็บป่วยไม่ค่อยสบายนะครับหรือแม้กระทั่งบุตรบริวารที่พลัดพรากนะครับเช่นบุตรที่จากเราไปแล้วนะครับหรือแม้กระทั่ง บุตรที่ยังอยู่แต่ว่าพลัดพรากด้านระยะทางนะครับก็คืออยู่กันคนละที่นะครับอยู่กันคนละประเทศคนละจังหวัดอะไรอย่างนี้นะครับก็ลองพิจารณาดูราศีกุมสื่อนำโชคลาภเนี่ยก็มีแค่นี้นะครับแล้วก็เคล็ดลับเสริมดวงนะครับก็อย่างแรกนะครับ ทำเกี่ยวกับของกินนะครับแล้วก็เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มอย่างที่สองนะให้ไปชำระหนี้สงฆ์นะครับ เลขนำโชคครับสามหมายเลขราศีกุมได้แก่ สี่หกห้า สี่หกห้านะครับโอ้โหถ้ามาคราวที่แล้วนี่สามตัวท้ายเลยนะครับ <laughs> สีนำโชคเน้นสีเขียวสีฟ้าแล้วก็สีเหลืองนะครับ ต่อมาครับราศีหมายเลขศูนย์นะครับหมายเลขศูนย์ก็ราศีและลัคนาราศีเมษนะครับ ชาวราศีเมษแล้วก็ลัคนาราศีเมษสื่อนำโชคนะครับของคุณนะครับอย่างแรกคือการเจ็บป่วยนะครับการเจ็บป่วยในที่นี้นะครับสามารถเป็นได้ทั้งการเจ็บป่วยของตัวคุณเองหรือแม้กระทั่งการเจ็บป่วยของคู่ครองคนรักนะครับ หรือใครที่มีหุ้นส่วนนะครับหรือว่าคู่สัญญาอะไรเงี้ยที่เป็น buddy กันเงี้ย เป็นเป็นคู่ buddy ก็ได้นะครับที่สนิทสนิทกันถ้าเขามีการเจ็บป่วยนะครับเจ็บป่วยหรือว่าแม้กระทั่งนะหรือแม้กระทั่งนะหรือแม้กระทั่งเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะคุณก็สามารถที่จะ หยิบยกสถานการณ์ตรงนั้นนะครับมาเป็นโชคเป็นลาภได้นะครับก็ลองพิจารณาตัวเลขดูหรือแม้ทั้งคู่ครองคนรักเนี่ยลองดูได้เพศตรงข้ามนะหรือคือเอาง่ายๆว่าถึงแม้ว่าไม่ได้ มีความสัมพันธ์อะไรใกล้ชิดนะครับเป็นเพศตรงข้ามที่ช่วงนี้เอ๊ะได้มาพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้ทั้งใกล้ชิดสนิทสนมแต่ยังไม่มีสถานะก็ตามนะเป็นเพศตรงข้ามนะก็จะนำโชคนำลาภมาให้ได้สำหรับราศีเมษนะครับเคล็ดลับเสริมดวงครับราศีเมษทำเกี่ยวกับพวกความเป็นความตายนะทำบุญลงศพผ้าขาวห่อศพเป็นเจ้าภาพงานศพและทำบุญให้ศพไม่มีญาตินะครับ นะเลขนำโชคสามหมายเลขครับราศีเมษได้แก่ แปดศูนย์เก้านะครับแปดศูนย์เก้าสีน้ำส้ม สีน้ำส้ม <laughs> สีนำโชคเน้นสีส้มนะครับแหมสีน้ำส้ม <laughs> เออตลกอ่ะสีนำโชคนะครับเน้นสีส้มนะสีส้มสีแสดสีโอรสเนี่ยได้หมดนะครับอ่าต่อมานะครับ ราศีหมายเลขสองนะครับหมายเลขสองก็คือราศีและลัคนาราศีมิถุนนะครับ มิถุนคนคู่นะครับนะคนคู่นะฮะสื่อนำโชคลาภนะครับมาจากคุณแม่นะฮะคุณแม่นะครับญาติผู้ใหญ่ผู้หญิงนะคุณแม่คุณย่าคุณป้าคุณยายใช้ได้หมดเลยนะครับหรือแม้กระทั่ง เป็นเจ้านายผู้หญิงก็ได้นะครับใครทำธุรกิจการค้านะครับช่วงนี้อาจจะมีลูกค้านะมีคู่ค้านะครับ ที่เป็นผู้ผู้หญิงเป็นเพศหญิงนะตรงนี้จะนำโชคมาให้นะครับวันนั้นเนี่ยดาวจันทร์เนี่ยโคจรเป็นอุจจาพิมุขนะครับอุจจาพิมุขสถิตทับราศีเมถุนนะครับสีมิถุนหรือมิถุนเนี่ยคือจริงๆก็คือได้ผลดีมาก่อนหน้านี้แล้ว ช่วงนี้ครับ อุจจาภิมุขเนี่ยเป็นการเก็บเกี่ยว ชัยชนะหรือเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะที่ยังไม่ได้จางหายไปนึกออกไหมยังพอเก็บเกี่ยวได้นะครับนะมิถุนก็พอพอที่จะใช้ได้อยู่นะครับ เคล็ดลับเสริมดวงครับอย่างแรกทำบุญเกี่ยวกับน้ำนะครับน้ำดื่มสิบห้าขวดสิบห้าแพ็คใส่ยางยาวสิบห้าเมตรอย่างที่สองทำบุญเกี่ยวความเป็นความตายนะครับก็ทำบุญโลงศพผ้าขาวห่อศพเป็นเจ้าภาพงานศพทำบุญให้ศพไม่มีญาตินะครับเลขนำโชคสามหมายเลขครับราศีมิถุนได้แก่สอง สี่ หกครับ สอง สี่ หกครับสีนำโชคเน้นสีขาวสีเขียวแล้วก็สีฟ้านะครับ ต่อมาครับราศีหมายเลขเก้านะครับหมายเลขเก้าได้แก่ราศีและลัคนาราศีมังกรนะครับ มังกรเนี่ย สื่อนำโชคลาภนะครับอันดับแรกก็ซื้อเลขเกี่ยวตนเองก่อนนะครับเสาเนี่ยเป็นเกษตราธิบดีนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนสอง การเจ็บป่วยนำโชคมาให้นะครับเพราะว่ายังมีดาวอังคารอยู่ในเรือนปุตตะ นะครับแล้วก็อังคารเนี่ยสัมพันธ์กับดาวเสาร์ด้วยเป็นคู่ดาวแห่งพวกอุบัติเหตุการเจ็บเนื้อเจ็บตัวหรือการเจ็บป่วยนะครับก็จะนำโชคให้นะครับถ้าเกิดมี เหตุ ให้เจ็บป่วยหรือเจ็บตัวนะครับ บางทีมันอาจเป็นเขาเรียกว่าการมีลาภจากความทุกข์ก็ได้หลังจากที่เกิด การเจ็บเนื้อเจ็บตัวแล้วก็จะมีโชคลาภตามมา เออนะครับแล้วก็ราศีมังกรนะครับสื่อนำโชคก็ยังอยู่ที่ยวดยานพาหนะ ที่ชำรุดนะครับหรือแม้กระทั่งบ้านที่อยู่อาศัยที่ชำรุดเสียหายก็จะนำโชคให้ เออนะครับ ก็ลองดูนะครับซื้อเลขบ้านเลขรถที่ชำรุดนะหรือว่าต่อเติมรีโนเวทหรือว่า รถยังอยู่อู่ไปทำสีอยู่อย่างเงี้ยหรือว่า <laughs> เอาไปซ่อมอยู่อะไรเงี้ยนะครับก็ลองซื้อดูนะครับเคล็ดลับเสริมดวงนะครับก็อย่างแรกไปทำบุญเกี่ยวกับพวกแสงสว่างนะครับทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงก็ได้ทำบุญไฟฉายหลอดไฟอะไรเงี้ยได้หมดนะครับอย่างที่สองนะครับมังกรให้ไปทำเกี่ยวกับคนแก่คนชรานะครับบ้านพักคนชราเนี่ยได้เลย เลขนำโชคกับสามหมายเลขราศีมังกรได้แก่หนึ่งเจ็ดห้านะครับ หนึ่งเจ็ดห้าสีนำโชคเน้นสีแดงสีม่วงและสีเหลืองนะครับ ต่อมาครับราศีหมายเลขหกนะครับ หมายเลขหกนะครับราศีและลัคนาราศีตุลนั่นเองนะครับราศีตุลครับสื่อนำโชคลาภนะครับมาจากการเจ็บป่วยนะครับการเจ็บป่วยของตัวคุณเองก็ได้นะครับหรือจะเป็นคนรอบข้างก็ได้นะครับอย่างที่สองนะครับก็คือคล้ายๆกันก็คือมาจากความเป็นความตายนะบางทีเห็น ข่าวนะครับในสื่อโซเชียลอะไรเงี้ยนะครับหรือแม้กระทั่งถ้าเราได้ร่วมบุญนะครับเกี่ยวกับงานขาวดำอย่างเงี้ยนะครับก็ลองนำมาเป็นโชคเป็นลาภได้นะครับแล้วก็อย่างที่สามนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะครับมีเกณฑ์ได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือหรือการไปไหว้พระที่สถานที่ต่างๆเนี่ยคุณก็ลองดูหยิบยกมานะครับเป็นโชคเป็นลาภได้นะครับคล้ายๆกับหมอแมนคราวที่แล้วนะครับไปไหว้พระที่จังหวัดอยุธยานะครับเสี่ยงเซียมซีได้เลขหนึ่งเก้า <laughs> ได้ตรงเป๊ะๆเลยนะครับอ่ะแล้วก็ เคล็ดลับเสริมดวงครับราศีตุลอย่างแรกนะครับเน้น ปฏิบัติธรรมไปเลยนะครับวิปัสสนากรรมฐานถือศีลไปเลยอย่างที่สองนะครับทำบุญเกี่ยวความเป็นความตายนะทำบุญลงศพพระขาวห่อศพเป็นเจ้าภาพงานศพและทำบุญให้ศพไม่มีญาตินะครับ เลขนำโชคครับราศีตุลสามหมายเลขได้แก่แปดศูนย์เก้าครับแปดศูนย์เก้าครับสีนำโชคเน้นสีส้มนะครับ ต่อมาครับ ราศีหมายเลขแปดนะครับหมายเลขแปดได้แก่ราศีและลัคนาราศีธนูนะครับ อ่าธนูเนี่ยสื่อนำโชคนะครับเอกสารใบแจ้งหนี้ต่างๆใบค่างวดต่างๆใบแจ้งหนี้ต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งใบสั่งใบสั่งเนี่ยที่ได้มาเวลาทำผิดกฎจราจรเนี่ย <laughs> นะครับใบสั่งหรือเป็นใบโนติสใบแบบยื่นฟ้องร้องอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับคือเขาเรียกว่าเหมือนได้ลาภจากเอกสารที่เกี่ยวกับความเสียหายความทุกข์ความเสียหายอย่างเงี้ยนะครับเคล็ดลับเสริมดวงอย่างแรกไปทำเกี่ยวกับน้ำราศีธนูเนี่ยน้ำดื่มสิบห้าขวดสิบห้าแพ็คสายยางยาวสิบห้าเมตร อย่างที่สองนะไปทำเกี่ยวกับกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะระฆังเงินระฆังทองนั่นแหละนะครับหรือว่าบริจาคทรัพย์ปัจจัยเพื่อซื้อระฆังถวายวัดนะครับและอย่างต่อมาก็คือแผ่นป้ายพระคาถาที่อยู่หน้าพระประธานนะครับออกทุนทรัพย์ในการเอ่อเขาเรียกว่าจัดสร้างหรือแม้กระทั่งเอ่อ maintenance อ่าซ่อมซ่อมบำรุงอ่านะครับนะครับแผ่นป้ายพระคาถาเห็นไหมเออนะลองไปทำดู นะครับเลขนำโชคสามหมายเลขครับราศีธนูได้แก่ สี่สองหกครับ สี่สองหกครับสีนำโชคเน้นสีเขียวสีขาวและสีฟ้านะครับ ต่อมาครับหมายเลขสามนะครับหมายเลขสามได้แก่ราศีและลัคนาราศีกรกฎนะครับกรกฎเนี่ยสื่อนำโชคอย่างแรกมาจากคู่ครองคนรักเพศตรงข้ามนะครับคู่ครองคนรักเพศตรงข้ามอย่างที่สองมาจากบุตรบริวารแต่เน้นว่าอาจจะเป็นบุตรบริวารที่พลัดพรากจากจรไปแล้วไม่ได้อยู่กับเรานะครับหรือแม้หรือจากหนึ่งจากเราไปแล้วนะครับสองยังไม่จากไปแต่ว่าไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันอย่างนี้ครับสามใช้คนละนามสกุลนะคือสี่คือเป็นลูกบุญธรรมไปเลยนะครับคือไม่ใช่ลูกแท้ๆห้าคือเป็นหลานเป็นบริวารอาจจะไม่ใช่ลูกแต่เป็นหลานเด็กในอุปการะนะครับอ่าก็แยกย่อยให้นะครับกรกฎนะครับแล้วก็เคล็ดลับเสริมดวงนะครับ กรกฎให้ไปทำเกี่ยวของมีคมนะใบมีดโกนแปดเล่มหรือว่าแปดกล่องนะครับแล้วก็ถ้าไปปล่อยปลาให้ปล่อยแปดตัวนะครับปลาอะไรก็ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างนะครับทุกประเภทเลยนะครับหลอดไฟถ่านไฟฉายกระบอกไฟฉายเติมน้ำมันตะเกียงนะครับเลขนำโชคครับสามหมายเลขราศีกรกฎได้แก่เจ็ดหนึ่งสาม เจ็ดหนึ่งสามสีนำโชคเน้นสีม่วงและก็สีแดงนะครับ ต่อมาครับ หมายเลขหนึ่งครับราศีและลัคนาราศีพฤษภนั่นเองนะครับพฤษภนั้นสื่อนำโชคลาภนะครับจะมาจากการทำบุญนะมาจากการทำบุญนะครับคือการทำบุญในที่นี้เนี่ย ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าจะต้องเป็นเฉพาะศาสนาพุทธเท่านั้นนะครับศาสนาอื่นก็ได้นะครับการทำบุญครับคุณไปสมมุติถ้าศาสนาพุทธอาจยกตัวอย่างได้ง่ายหน่อยนะครับยอดเงินในการทำบุญนะครับหรือว่าไปทำบุญแล้วเสี่ยง ซี เอ็ม ซี มาได้เลข ซี เอ็ม ซี อย่างหมอแมนคราวที่แล้วนะฮะได้เลข ซี เอ็ม ซี หนึ่งเก้านะครับแล้วก็ ยอดต่างๆยอดการทำบุญยอดกฐินยอดพระป่าอะไรเงี้ยพูดพูดถึงนะเออหรือไม่ก็เราโอนไปทำบุญมียอดโอนเท่าไหร่หรือแม้กระทั่ง เออเลขที่บัญชีในที่เราโอนไปอย่างเงี้ยนะครับได้หมดเลยนะมันเกี่ยวเกี่ยวเนื่องเกี่ยวโยงกับเกี่ยวกับการทำบุญเนี่ยได้หมดเลยนะครับ อย่างที่สองเนี่ย คือมีสิทธิ์ที่จะได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือว่าเอ่อสิ่งลี้ลับนะฝันแม่นลางสังหรณ์แม่นเซนส์ดีช่วงนี้นะครับนอนหลับอาจจะฝันแม่นฝันเห็นเลขก็ได้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคหรือแม้ต้องไปเช่าบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มามี code number อยู่ข้างหลังหรืออยู่ข้างใต้ลองเอา code number นั้นมาลุ้นมาเสี่ยงดูอาจจะได้โชคสำหรับคุณนะครับและอย่างสุดท้ายเนี่ยยานพาหนะให้โชคนะครับยานพาหนะให้โชคไม่คือพฤษภเนี่ยอย่างตัวหมอแมนเองเนี่ยไม่รู้กี่งวดต่อกี่งวดแล้วออกเลขรถตลอดนะครับอ่าคืออาจจะแบบว่า ย้ายไปจากเลขคันนี้ก็ไปคันนั้นคันนั้นก็ไปคันนี้มันจะวนอยู่อย่างเงี้ยฮะยานพาหนะหรือไม่ก็ที่อยู่อาศัยนะครับเลขบ้านก็เคยออกไปแล้วหกสี่นะครับล่าสุดออกบ้านคุณแม่สี่ห้าหกนะมันคือมันวนอยู่อย่างเงี้ย <laughs> อันนี้ลัคนาพฤษภนะอ่าเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูว่ารอบตัวเราเนี่ยมันมีเลขอะไรนะที่น่าสนใจพิจารณาดูนะครับอาจจะไปเสริมด้วยการ นั่งสมาธิวิปัสสนากรรมฐานไปทำบุญซะหน่อยเสริมนะเพราะว่าเกณฑ์เนี่ยมีเกณฑ์ได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับแต่ว่าตัวเลขเนี่ยก็อาจจะอยู่รอบตัวเราเออเพราะฉะนั้นก็ต้องทำสองอย่างเนี่ยประกอบกัน นะครับ แล้วก็เคล็ดลับเสริมดวงนะครับอย่างแรกไปทำบุญเกี่ยวของมีคมนะ ของมีคมนะครับไม่มีโกนแปดเล่มหรือว่าแปดกล่องนะครับไปไหว้พระนอนองค์ใหญ่ๆนะครับอย่างที่สองเนี่ย ทำสังฆทานยานะครับแล้วก็ไปทำบุญเกี่ยวกับยารักษาโรคทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์เครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์นะครับได้หมดนะฮะ เลขโชคครับสามหมายเลขครับราศีพฤษภได้แก่ หนึ่งสามห้า หนึ่งสามห้าสีนำโชคเน้นสีแดงและสีเหลืองนะครับ ต่อมาครับราศีหมายเลขสี่นะครับหมายเลขสี่ได้แก่ราศีและลัคนาราศีสิงห์นะครับ นะคนใจสิงห์ <laughs> นะสื่อนำโชคลาภเน้น ญาติผู้ใหญ่แต่ว่าเป็นญาติผู้ใหญ่ที่ล่วงลับแล้วอะนะคุณอาจจะ ไม่รู้นะไม่ได้แช่งชักหักกระดูกแต่คนคุณอาจจะมีแบบญาติผู้ใหญ่ที่ล่วงลับไปแล้วอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ เอ่อหรือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอะไรเงี้ยหรือใครก็ได้ นะญาติห่างๆก็ได้เป็นญาติผู้ใหญ่ที่เขาจากไปแล้ว นะครับอันเนี้ยนำโชคมาให้นะครับเอ่อ มีอย่างเดียว <laughs> หรือแม้กระทั่งไม่ใช่หรือแม้กระทั่ง ไม่ได้เป็นญาติผู้ใหญ่ของเราอาจจะเป็นพระพุทธรูปไม่ใช่พระพุทธรูป พระเกจิเออพระเกจิที่ท่านล่วงลับไปแล้วอย่างเงี้ยที่เราเคารพนับถือเปรียบเสมือนเป็นผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่ของเราอะนึกออกปะเออผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถืออย่างเงี้ยก็ได้นะครับเอาลองดูนะอ่าญาติผู้ใหญ่ที่ล่วงลับหรือพระเกจิครูบาอาจารย์ที่ล่วงลับนะครับนะเคล็ดลับเสริมดวงครับก็ไปทำบุญเกี่ยวของกินนะ ออกโรงทานก็ได้นะครับทำบุญใส่บาตรตอนเช้าก็ได้บริจาค ข้าวสารอาหารแห้งได้หมดนะครับ เลขนำโชคสามหมายเลขครับราศีสิงห์ได้แก่หกเก้าแปด หกเก้าแปดครับสีนำโชคเน้นสีฟ้าและสีส้มนะครับ เหลือสองราศี <laughs> ไม่รู้ราศีไหนอ่ะ ราศีต่อไปหมายเลขสิบเอ็ดครับ สิบเอ็ดนี่คือราศีและลัคนาราศีมีน อ่าก็อย่างน้อยๆมีนก็ไม่บวยวะ <laughs> นะครับ ราศีมีนครับสื่อนำโชคลาภอย่างแรกซื้อเลขเกี่ยวกับตัวคุณนะครับ ดาวประจำตัวนะครับก็ยังสถิตมั่นคงนะเป็นเกษตราธิบดีอยู่นะครับในวันนั้นที่สลากออกเนี่ยไม่ว่าจะออกคือออกวันพุธใช่ไหม ทักษะของดาวพฤหัสก็อยู่ในทักษะที่ดีไม่ว่าจะย้ายไปเป็นยามศุกร์ที่สลากออกเนี่ย ทักษะของดาวพฤหัสเองก็อยู่ในมุมที่ดีเช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นลองซื้อเลขเกี่ยวกับตัวคุณเองเนาะวันเกิดเดือนเกิดปีเกิดของตัวคุณเองนะครับหรือแม้กระทั่งถ้าคุณไปไหนถ้าไปโรงพยาบาลในช่วงนี้นะครับก็ซื้อเลขเกี่ยวกับโรงพยาบาลก็ได้ไปธนาคารนะครับก็ซื้อเลขเกี่ยวกับธนาคารที่เกี่ยวกับตัวคุณเองด้วยนะครับอาจจะเป็นเลขบัญชีธนาคารก็ได้ของเรานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผู้ใหญ่หรือว่าคนแก่คนชราเนี่ยให้โชค นะคุณมีดาวเสาร์เนี่ยเป็นโชคเป็นลาภอยู่ตอนนี้ดาวเสาร์เนี่ยแปลว่าคนแก่นะ คนถึงบอกว่า ผู้ใหญ่หรือคนชราเอาคนชราเนี่ย อาจจะเป็นคนชราทั่วไปก็ได้ที่ไม่ใช่ญาติเราหรือจะเป็นญาติผู้ใหญ่ของเราก็ได้เพราะว่าดาวพฤหัสดาวเสาร์โคจรสัมพันธ์กันสถิตสัมพันธ์กันอยู่เนี่ยพฤหัสเสาร์เนี่ยเขาเรียกว่าผู้ใหญ่ที่มีอายุนะครับก็ลองซื้อเลขเกี่ยวกับผู้ใหญ่ที่มีอายุหน่อยที่เป็นคนชราคนแก่นะครับเออแล้วก็เคล็ดลับเสริมดวงนะอย่างแรกก็ไปทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์นะครับเครื่องมือเครื่องมือทางการแพทย์ทำบุญสังฆทานยานะครับแล้วก็เกี่ยวกับพวก หนังสือนะเกี่ยวกับธรรมะนะครับ ไปจัดพิมพ์นะครับบทสวดมนต์หรือหนังสือสวดมนต์เนี่ยได้หมดอย่างที่สองนะครับไปทำบุญเกี่ยวของมีคมแล้วก็อุปกรณ์ทางการกีฬานะครับอุปกรณ์ทางการแพทย์ก็ได้นะครับอุปกรณ์ทางการกีฬาเครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์เนี่ยได้หมดนะครับเลขโชคสามหมายเลขครับราศีมีนได้แก่ ห้าหนึ่งศูนย์นะครับห้าหนึ่งศูนย์สีนำโชคเน้นสีเหลืองและสีแดงนะครับเอาละครับลูกปิงปองเหลือหนึ่งลูกสุดท้ายนะครับจับได้คือหมายเลขเจ็ดนะครับหมายเลขเจ็ดเนี่ยก็คือราศีและลัคนาราศีพิจิกนะครับนะให้แมงป่องพยองเดชนะมาสุดท้าย พิจิกนะสื่อนำโชคนะครับมาจากการทำบุญนะคล้ายๆราศีพฤษภนะฮะมาจากการทำบุญนะคุณไปทำบุญที่ไหนก็ได้นะยอดกฐินยอดพระป่ายอดเงินทำบุญนะครับเลขที่บัญชีที่คุณโอนทำบุญนะครับยอดเงินในการทำบุญต่างๆหรือแม้กระทั่ง ซี เอ็ม ซี นะครับไปเสี่ยง ซี เอ็ม ซี มาทำบุญแล้วเสี่ยง ซี เอ็ม ซี มาก็เอามาเป็นโชคเป็นลาภได้นะครับแล้วก็อย่างที่สองคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะครับเหมือนราศีพฤษภเลยนะ ฝันแม่นเซนส์ดีลางสังหรณ์แม่นช่วงนี้ไปเช่าบูชาวัตถุมงคลอะไรมาก็ดู code number นะครับมีข้างหลังไหมตอกไว้ไหมหรือข้างล่างไหมตอกไว้เนี่ยนะครับลองเอาเลขตัวนั้นมาลุ้นมาเสี่ยงได้แล้วก็อย่างที่สามคือยานพาหนะนะครับยานพาหนะให้โชคนะก็เลขรถเรานี่แหละทั้งหมดเลยรถยนต์รถมอไซค์นะฮะหรือใครมีเลขรถจักรยาน <laughs> ก็เอามาซื้อได้นะครับเออลองดูนะครับ เคล็ดลับเสริมดวงนะครับราศีพิจิกก็คล้ายๆราศีพฤษภนะครับเพราะว่าอังคารยังเล็งลัคนาราศีอยู่เพราะนั้นไปเน้นทำบุญเกี่ยวของมีคมซะหน่อยนะครับการทำบุญของมีคมเนี่ยสำหรับราศีพิจิกเนี่ยมันได้สองเด้งนะครับเด้งแรกก็คือเสริมเรื่องของโชคลาภด้วยนะครับเสริมเรื่องของอะไรที่มันการต้องต่อสู้บุกบั่นฝ่าฟันนะเสริมให้มันราบรื่นขึ้นนะครับอย่างที่สองเนี่ยก็คือเสริมเรื่องการสะเดาะเคราะห์นะครับเรื่องการสะเดาะเคราะห์ฟังไม่ผิดนะบางคนเนี่ยพิจิกช่วงนี้ จะมีเหตุเจ็บเนื้อเจ็บตัวมีเหตุพวกยานพาหนะนะครับการเดินทางนะการเดินทางไม่ว่าจะใกล้จะไกลบางทีอาจจะมีอุปสรรคการติดขัดนะครับเพราะมีดาวอังคารดาวเสาร์นี่ก็ถึงเขาสัมพันธ์กันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นไปเสริมตรงนี้ไปทำบุญด้วยของมีคมนะใบมีดโกนนะแปดเล่มหรือแปดกล่อง หรือปล่อยปลาแปดตัวนะครับก็ใช้ได้นะครับหรือแม้ทั้ง เสริมนิดนึงแล้วกันพิจิกเนี่ยพิจิกให้เสริมอย่างหนึ่งคือไปทำบุญเกี่ยวกับคนแก่คนชราด้วยแล้วกันนะบ้านพักคนชราต่างๆเนี่ย ซื้อของไปบริจาคก็ได้หรือจะบริจาคเป็นตัวเงินก็ได้นะครับเลขนำโชคครับสามหมายเลขครับราศีพิจิกได้แก่ หนึ่งสามเจ็ดนะครับหนึ่งสามเจ็ดสีนำโชคเน้นสีแดงและสีม่วงนะครับ เอาละครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็ครบถ้วนนะเลขเด่นดาวดีสิบสองราศีนะครับหมอแมนทำเวลาหน่อยนะครับเพราะว่าเออมันมีอาการไอนะภูมิแพ้เนี่ยยังไม่หายเลยนะครับนะมีอาการไอแล้วก็ไอหนักเวลาที่เราใช้เสียงนะครับเวลาอยู่เฉยๆไม่พูดเนี่ยมันก็ไม่ไอแล้ว <laughs> เวลาพูดขึ้นมานั่นนะโอ้โหนะมันไอบางทีไอไม่หยุดเลย นะครับก็อาจจะต้อง ทำเวลานิดนึงอาจจะไม่ได้มา ทำคลิปยาวๆแบบอย่างที่เคยเนี่ย เอฟ ซี เก่าๆเนี่ยนะน่าจะทันบางคนทันที่ เลขเด่นดาวดีสิบสองราศีเนี่ยหนึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงครึ่งเนี่ยบางคนทันนะครับนะแต่ ปัจจุบันนี้ก็อาจจะทำได้ประมาณเนี่ยไม่เกิน สามสิบ นาทีเนาะแต่ก็ถือว่าได้สาระนะครับครบถ้วนได้มีทราบตัวเลขกันครบถ้วนนะครับยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กับหมอแมนด้วยนะครับจะได้มีแรงนะครับมาทำคลิปให้เพื่อนๆ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับก็ถือว่าเป็นแรงผลักดันอ่าเป็นคุณค่านะครับที่ทำให้แก่สังคมได้นะครับก็ยินดี นะครับใครอยากเข้ากลุ่ม แอท เอ็ม เอ เอ็น เอ็ม จี ซี นะครับเป็นกลุ่มเลขเด่นประจำวันก็ติดต่อแจ้งกับแอดมินขอสมัครเข้าได้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะเฮงเฮงเฮงรวยรวยรับตรุษจีนกันนะครับนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ